เออว่าไงแบ็ค อ๋ออืมกูเห็นเป็นชื่อแบ็คอะโทษที
กูจะทำไงดีวะ พวกมึงกำลังจะไปเผาบ้านคนน่ะ
เผาเผาอะไรวะ
บ้านทวีที่สร้างรุกป่า
เชี่ย
พวกมึงกำลังทำเรื่องผิดกฎหมายอ่ะ กูทำไม่ได้นะเว้ย
ใจเย็นๆตอนเนี้ยมึงเป็นแบ็คแล้วมึงถอนตัวไม่ได้นะ
ถ้ามีคนเจ็บคนตายขึ้นมา กูทำไงวะ กูไม่อยากมีส่วนนะ
ถ้ามึงถอนตัวตอนเนี้ยมึงโดนจับได้แน่กูว่ามึงตามน้ำไปก่อนเถอะคิดซะว่ามึงทำเพื่อตามหาคนที่ทำร้ายแบ็คแล้วกันตอนทำอะมึงก็ไม่ต้องลงมือทำเองอยู่ห่างๆระวังตัวด้วย ตอนนี้มึงก็เอาให้มันผ่านๆวันนี้ไปก่อนเลยกันนะ
มึงมาทำอะไรตรงนี้วะ เมื่อกี้มึงโทรหาใคร
เปล่า กู ดูแผนที่อะ
วันนี้มึงโอเคแน่นะ
อืม เฮ้ยพวกมึง แน่ใจใช่ป่ะเรื่องเผาบ้านน่ะ จะทำกันจริงๆใช่ป่ะ
อะไรของมึงวะ
พอจะทำจริงๆก็กลัวขึ้นมาแบบนี้เหรอ
กูไม่ได้กลัว กูแค่อยากถามพวกมึงให้แน่ใจอะว่าทำจริงๆ เพราะจะมีคนเดือดร้อนในสิ่งที่พวกเราทำ
คนอย่างมึงเนี่ยนะ เป็นห่วงคนอื่นเป็นด้วยเหรอวะ โดนตัวไหนมา
แค่เราเผาบ้านที่ไม่มีคนอยู่ จะทำให้ใครเดือดร้อนวะนอกจากไอ้ทวี มันจะได้รู้ไงว่ามีคนไม่พอใจที่มันอยู่เหนือกฎหมาย
กู double check เรียบร้อยแล้วด้วย ไม่มีใครอยู่ในบ้านแน่นอน หรือมึงยังติดอะไรอยู่วะ
หรือมึงจะถอนตัว
กูไม่ถอนตัว กูแค่ถามลองเชิงพวกมึงอะ เผื่อมีคนเปลี่ยนใจจะได้ไม่เสียงาน
โอ้ เสียเวลาชิบหาย ถ้ามึงมาถอนตัวตอนนี้นะ กูจะด่าให้
มีใครจะถามอะไรหรือว่าลองเชิงอะไรอีกไหม มึงจะไปไม่ไป
กูดูในบ้านแล้วไม่มีใครอยู่ แต่ฝั่งนู้นมียามอยู่คนหนึ่ง
ไอ้แบล็คมึงไปจัดการยามตรงนู้น เอากระเป๋ามาให้กู
ไอ้แก้มงั้นมึงเคลียร์ข้างหน้ากับกู
ไป
เฮ้ยใครอะเฮ้ย ใครอะ ออกมา เข้ามาได้ไงฮะ
มึงตั้งสติหน่อยดีวะ ไปได้แล้ว ไป